โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟัง part แรกนะคะ ก็ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ต่อค่ะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยแสดงว่าจะต้อง มีปัญหาอะไรที่มันทำให้กระทบกระทั่งจิตใจเราจริงๆแบบรุนแรงอ่ะ มันเลยทำให้เกิดสภาวะนั้นๆ ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติในสังคมนะ เพราะว่าคนสมัยเนี้ยเป็นกันเยอะมาก อิงก็เลยไม่อายที่จะออกมาพูด เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ช่วยหลายๆคน เลยอยากให้คนที่เป็นนะคะ อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดอะไรที่มันทำให้เราเสียสุขภาพจิต ถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มเป็น หรือว่าเรามีกังวล หรือว่ามีความเสี่ยงอะไรเงี้ย ให้ไปหาคุณหมอยาช่วยได้มากค่ะ จริงๆ หลังจากนั้นเราก็จะหันมามองตัวเอง เฮ้ย จริงๆชีวิตเราก็ดีนี่หว่า งั้นอะไรที่เรามีความสุข เราทำสิ่งนั้นไปเลยค่ะ อะไรที่มันไม่มีความสุข เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ว่าสิ่งไหนจะไร้สาระ แต่ทำให้เรามีความสุข ทำไปค่ะ ทำไปเลย